โอ๊ย แค่อ่านคอมเมนต์กูท้องแข็งแล้วอ๋อเป็นลูกครึ่งเหรอใช่แม่เป็นไทยพ่อล่ะพ่อเป็นเยอรมันเชฟเฟิร์ดถุย ช่วงรายการนะครับแคปชั่นมาแววนะครับก็จะเป็นแคปชั่นของโซเชียลทั้งหมดนะครับคำคมหรือว่าเป็นเรื่องฮาๆนะครับเพิ่งนึกชื่อรายการออกนั่นแหละครับแคปชั่นมาแววคนที่ชอบเล่นมุกกันในสื่อโซเชียลนะครับโดนไล่มาเล่นในกลุ่มนะครับเป็นการยิงมุกนะครับแบบนี้เป็นลูกครึ่งเหรอใช่แม่เป็นคนกรี๊ดแล้วพ่อล่ะตะโกนในความหมายมันก็คือการกรี๊ดกับการตะโกนนะครับตีจะบอกว่านี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นสั้นๆนะครับบางคนก็จะถามนะครับเป็นลูกครึ่งเหรอใช่แม่เป็นคนแขกอ้าวแล้วพ่อล่ะเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นลูกครึ่งเหรอพ่อเราเป็นสวิตนะครับแม่เป็นปลั๊ก <laughs> อย่างค่ะ ส่วนเธอเป็นสายไฟสินะคนก็จะคอมเมนต์บอกว่ามุกนี้น่ารัก <laughs> เป็นลูกครึ่งเหรอใช่แม่เราเป็นจีนอ้าวแล้วพ่อล่ะพ่อเป็นคัตตอนโอ้ยมันต้องเป็นยีนไม่ใช่จีน <laughs> เป็นลูกครึ่งเหรอ โอ้ยคุณท้องแข็งเป็นลูกครึ่งครับพ่อเป็นความดันแม่เป็นเบาหวานครับเป็นลูกครึ่งเหรอใช่แม่เป็นคนอังกฤษพ่อล่ะ
อังกะรี อังกะรู อังกะลีลีลาอังกะลูฮูอังกะลูลีลากะลีซุม อ้าวซุมกะลิกะลิกะลิซุมกะลิกะลีกะลิกะลิกะลิซุมกะลิกะลีซุมซุมซุม
คนคอมเมนต์ก็บอกว่าทุ่มเทมากๆเลยนะครับโอ้ยชอบ <laughs> ตีก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับคนคอมเมนต์ต่อตึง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  <laughs> โอ้ยตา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 ยเป็นลูกครึ่งเหมือนกันครับพ่อใช้แส้แม่ใช้ไม้หน้าสาม <laughs> พ่อเป็นคนแพร่ส่วนแม่โดนกักตัวแล้วครับ <laughs> หายไวๆนะคะคนละแพร่แล้ว คนพูดต่อมาพ่อเป็นคนแพร่แม่เป็นคนติดเชื้อพาม <laughs> เรามาอยู่ในกระทู้โซเชียลอะไรกันวะเนี่ย <laughs> โอ๊ย แค่อ่านคอมเมนต์กูท้องแข็งแล้วอ๋อเป็นลูกครึ่งเหรอใช่แม่เป็นไทยพ่อล่ะพ่อเป็นเยอรมันเชฟเฟิร์ดถุย <laughs> เอ้าไหนขอมือหน่อยโอ้ยท้องแข็งมากเลยครับ <laughs> โอ้ย แค่อ่านก็ฮาแล้วนะครับลูกครึ่งเหมือนกันเลยพ่อเป็นจีนแม่เป็นน้ำยาป่า <laughs> ตีจะบอกนะว่าตอนนี้สื่อโซเชียลมีอัจฉริยะเยอะมากนะครับในการเล่นมุกโดนไล่มาเล่นในกลุ่มนะครับจากเรื่องเครียดๆนะครับคุณจะฮาท้องแข็งแบบแน่นอนเรื่องจริงแม่ ปากเกล็ดพ่อปากช่องลูกปากหมา บอ อ๋อ นายเป็นลูกครึ่งไทยเหรอใช่พ่อเราอ่ะเป็นคนตากแม่ล่ะเป็นคนสั่ง คนที่อยู่ในกลุ่มมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าโธ่เรื่องจริงทั้งนั้น <laughs> ผมก็เป็นคนลูกครึ่งครับพ่อเป็นคนฮอลแลนด์แม่เป็นคนฮาร์ดบีทแลนด์ช่วย <laughs> โอ้ยเชี่ย <laughs> พ่อก็หวานแม่ก็หวาน <laughs> พ่อของผมมาเป็นคนนครชัยศรีส่วนแม่ผมมาเป็นนครสวรรค์ส่วนตัวผมมาเป็นนครชัยแอร์โอ้ยใช่ครับเป็นลูกครึ่งพ่อเป็นคนกรุงแม่เป็นคนแช่ส่วนลูกก็ออกมาเป็นกุ้งแช่ เป็นไงครับมุกคนไทย create สร้างสรรค์ไหม <laughs> ที่จบไปตีไม่แน่ใจว่าจะตัดออกมาเหลือกี่นาทีนะครับแต่อยากบอกให้รู้นะครับว่าคนไทยถ้าเป็นสายฮาสายมีนหรือว่าสายหยอดมุกนะครับต้องยกให้เป็นที่หนึ่งของอันดับโลกแน่นอนเรื่องนี้ตีมั่นใจครับจบไปสำหรับแคปชั่นใน EP นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครอยากฟังเรื่องราวฮาๆสนุกนะครับคอมเมนต์มาด้านใต้หรือว่าส่งลิงก์มาให้ตีทำ react ก็ได้ไว้เจอคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย